Minum Yakult setiap hari, sebotol sehari. Sama-sama cegahi, amalkan Kubasmi.
BoBoiBoy แก๊งจิ๋วซ่าพิทักษ์โลก ตอนที่แล้วใน BoBoiBoy เรารู้มาว่า BoBoiBoy และ Fang จะแข่งฟุตบอล จริง ๆ แล้วเราได้แอบตาม Fang และชวนตั้งทีม โชคร้ายที่มี Papazola อยู่เป็นกรรมการด้วย แต่เพราะแผนของฉันทำให้แฮนนาเตะบอลไปโดน Papazola หมดสติไป หลังจากนั้นเราจึงเริ่มแผนการชั่วร้าย โดยให้ฉันแปลงร่างเป็นโรบอทแต่น่าเสียดายที่เราแพ้ เซ็ง
ฮะ
จะไปไหนเหรอฮะ
โอ้ไม่อย่า
<laughs> กินเราซะกินเราซะ
อย่าทำอะไรฉันเลย
กระโดดเข้าปากเขา
17 18
ฮะ นี่นายเอาคุกกี้ของแฮนนาใส่ปากฉันเหรอ
คือฉันแค่จะปลุกนายเอ้ย
มานี่เลย
โอ้โอ้ขอโทษบอย
เด้ทำไมเสียงดังกันจัง
เขาแกล้งผมต๊อกเขายัดคุกกี้ของแฮนนาใส่ปากผมเพื่อปลุกผมอะ
ฮะ
คือต๊อกขอให้ฉันปลุกนาย
<laughs> เธอบอกว่าจะเริ่มช่วยฉันเปิดร้านตั้งแต่วันนี้
ก็ใช่แต่ไม่ควรปลุกผมด้วยคุกกี้ของแฮนนาเลยแหวะ
แต่ว่าฉันลองยัดอย่างอื่นเพื่อปลุกนายแต่นายก็ไม่ตื่น
มีอย่างอื่นอีกงั้นเหรอมีอะไรบ้างที่นายยัดใส่ปากฉันนะฮะ
ก็แค่เบอร์เกอร์กับยางรถเก่าๆ
ฮะ
โอ้ยถ้าทะเลาะเสร็จแล้วรีบลงมาจะได้ไปกัน
เฮ้ยกลับมานี่เลยออโต้บอท
เอาละมาถึงแล้ว
ฮะร้านของปู่อยู่ไหนอะ
<laughs> เธอต้องชอบแน่ๆออโตบอท
ได้เลยต้อง
เป็นไงแหลมไหม
ว้าวปู่ซื้อมาจากไหนอะฮะ
ซื้อ ของแบบนี้ใครเขาทำขายออโตบอทเป็นคนทำตั้งหาก
ฮ่าฮ่าสุดยอดเลยออโตบอท
แน่มันช่วยให้ฉันขายาวขึ้น
เอาละเริ่มจัดร้านให้เรียบร้อยก่อน 6:30 กันเถอะ
ได้เลยต๊อก
ไปเตรียมผงโกโก้ให้เรียบร้อยเสร็จแล้วออกไปซื้อน้ำตาลมา1 ถุงเช็ดโต๊ะให้สะอาดไปซื้อหนังสือพิมพ์ต้มน้ำร้อน
โอ้โอ้โอ้ชิว
อืม
เอ้ยผมเหนื่อยจัง
เธอเหนื่อยแล้วเหรอ
หมายความว่ายังไงอะต๊อกงานเยอะมากเลยนะ
ฮะไม่จริงเลย ตอนที่เธอไม่อยู่ฉันต้องทำทุกอย่างนี่ทั้งหมดและต้องทำคนเดียว
อะแล้วออโต้บอทล่ะ
ก็ปู่ไม่อยากใช้เขามากไปเขายังหมดสติอยู่บางครั้งรู้ไหม
เอ้ยถ้าต้องทำแบบนี้ทุกวันผมก็แย่เหมือนกันนะต๊อก
เฮ้ยไหนบอกว่าจะช่วยปู่
ผมช่วยแน่นอนต๊อกแต่ขยายเวลาเตรียมร้านหน่อยได้ไหมล่ะ
ไม่มีทางลูกค้าเบอร์หนึ่งของฉันจะมาตอน 6:30
นั่นมันเช้ามาก
ช็อกโกแลตร้อนสูตรพิเศษของต๊อกบาหนึ่งที่ครับ
เธอมาตรงเวลาตลอด
<laughs>
แต่พอต้องมาจ่ายบิลเธอมาช้าตลอดเลย
นายนี่เองแต่มันยังเช้ามากอยู่เลยนะ
เฮ้ยแน่นอนทุกเช้าฉันจะมาสั่งช็อกโกแลตร้อนของต๊อกกับบาฉันถึงได้แข็งแรงและพร้อมไปโรงเรียนไง
อ๋อจริงเหรองั้นฉันจะดื่มด้วยต๊อกอาบาช็อกโกแลตเย็นสูตรพิเศษหนึ่งที่เพิ่มน้ำแข็ง
ปู่ไม่ให้เธอดื่มของเย็นตอนเช้าหรอก
โธ่ทำไมล่ะต๊อก
ปู่มีลูกค้าอยู่คนหนึ่งทุกเช้าเนี่ยเขาจะมาสั่งช็อกโกแลตเย็นสูตรพิเศษเพิ่มน้ำแข็งเหมือนเธอเลยแล้ววันหนึ่งเขาก็ต้องเข้าโรงพยาบาล
ฮะจริงเหรอ
จริงสิข้อเท้าเขาหักอะ
ฮะดื่มของเย็นแล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยอะ
แน่นอนว่าไม่เกี่ยวแต่ปู่ขอห้ามเธอดื่มของเย็นๆตอนเช้ามันไม่ดีเอานี่ดื่มช็อกโกแลตร้อนแทน
ขอบคุณครับต๊อก ต๊อกอาบานี่คุกกี้ของฮันนาเหรอมีคนซื้อบ้างหรือยังอะ
เฮ้ยใครจะอยากกินมันอ่ะไม่มีแน่ถึงฟรีก็ไม่มีใครกินหรอก
โอ้พูดแบบนั้นไม่น่ารักเลยจริงๆแล้วเนี่ยมีคนหนึ่งซื้อแล้วมันก็ขายหมดเกือบทุกวันด้วย
ฮะล้อเล่นนะใครจะซื้อมันน่ะ
จริงด้วยต๊อกบาอาจจะคิดไปเองอ่ะ
ไม่เชื่อฉันเหรองั้นรอดู เด็กนั่นจะมาช่วงนี้ทุกๆวัน
เด็ก ใครเหรอต๊อก
เดี๋ยวเขาก็มาน่ะ
ฮะ เฮ้ยน่ารำคาญจริงๆมาแต่เช้าเลย
ผมทำให้เจ้านายรำคาญตอนไหนฮึ
ฉันไม่ได้หมายถึงแกแมลงวันนี่ต่างหากเรามันตอมใกล้ฉันอยู่ได้เฮ้ยน่ารำคาญ
ไม่ต้องห่วงครับเจ้านายเพราะเรามีทัพพีไฟฟ้า เราใช้นี่ตีแมลงวันได้ เจอตัวแล้ว เอ๊ะ
เลยแกตีพลาดแล้วยังมาทำโต๊ะฉันพังอีกท่อฮะ
อย่าขยับนะเจ้านาย
อย่านะไอ้
เย้ได้ตัวแล้วเย้
ได้ตัวแล้วอ่ะแกเกือบตีโดนตาฉันนะไฟนี่นะนี่นะเจ้าซื่อบื้อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเจ้านายโอ้ย
เฮ้ยหน่อยแก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถ้าแกเป็นแมลงวันฉันบี้แกเละไปนานแล้วรู้ตัวหรือเปล่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่เจ้านายผมไม่ใช่แมลงวันนะอุ้ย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 ตีใหญ่เลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใช่แต่ว่าแกมันน่ารำคาญเหมือนแมลงวันเอ๊ะแมลงวันอ่ะ <laughs> คิดออกแล้วแผนนี้เข้าท่า
เออแผนเหรอ
ใช่ แผนการที่จะใช้กำจัด BoBoiBoy <laughs>
เอ้ยเรานั่งรอมาเป็นชั่วโมงแล้วแต่เด็กคนนั้นก็ยังไม่มา
นายควรจะไปโรงเรียนได้แล้วไม่งั้นจะสายเอานะ
ไม่เอาน่าอะไรสำคัญกว่ากันล่ะระหว่างไปโรงเรียนกับเจอคนที่ซื้อคุกกี้ของแฮนนา <laughs>
โรงเรียนอยู่แล้วไปกันจะสายแล้วนะ
ขอรออีก5 นาทีนะ
ฮะอีก5 นาทีเหรออยู่ถึง5 ชั่วโมงแง่แง่
<laughs> ไม่จริงสักหน่อยคุณปู่
ฮะอ๋องั้นเหรอ
นี่ BoBoiBoy
โอ้
นายเคยถามออโตบอทเรื่อง Fang หรือเปล่าเขาได้พลังนั้นมาจากไหน
ฉันถามแล้วเขาบอกเขาไม่รู้อะ
เขาไม่รู้ได้ยังไงเขาเป็น power sphere นะเขาควรจะรู้สิ
ฉันรู้ฉันเอารูป Fang ให้เขาดูด้วยทุกครั้งที่เขาดูเขาหมดสติตลอดเลย
หมดสติเหรอออโตบอทมานี่หน่อยสิ
อะไรทำไมอ่ะ
เคยเห็นเด็กคนนี้ไหม <laughs> จริงด้วยหงายไปเลย
เอาล่ะพอเถอะ เอ๊ะ ทำไมนายถึงมีรูปของเขาเยอะขนาดนั้นน่ะ
โธ่หมอนั่นน่ะแฟนคลับเยอะจะตาย
แล้วไง
เพราะงั้นจะต้องมีคนที่อยากได้รูปเขาแน่ๆนายควรรู้ว่าแฟนคลับที่อยากได้รูปของ Fang มีเพิ่มขึ้นจาก6 เดือนที่แล้ว และนี่คืองานของฉัน ฉันต้องเดินไปทั่วเมืองแอบถ่ายรูปเขาแล้วขายรูป
อ๋องานของนาย
ได้เงินเยอะมากใบละ$2ซองใส่รูปก็ขายแยกสักใบมะ
อย่าถามฉันเลย
ถ้าเธอรวยแล้วนี่ฉันขอค่าบินที่เธอค้างอยู่ด้วยนะ
<laughs> คอยก่อนนะครับ
โอ้เข้ามาแล้ว
ฮะ
เป็นนายนี่เอง
อะไร
ทำไมออโตบอทถึงหมดสติเวลาที่เจอนายล่ะ
คุกกี้หนึ่งถุงครับต๊อก
ได้เลย นายวางเงินไว้บนเคาน์เตอร์ได้เลย
เขาไม่ได้โกหกมีคนซื้อคุกกี้ของแฮนนาจริงๆด้วยอะ
นี่นายกำลังจะไปไหนอะ
โรงเรียนไงถามแปลก
เฮ้ยอาต๊อกอย่าใจดีกับเด็กคนนั้นนะเขาเป็นศัตรูของเราอะ
ก็ไม่เห็นเกี่ยวกับปู่ตรงไหนนี่เขาเป็นลูกค้าของปู่งานก็คืองานเข้าใจ <laughs>
ฮะนี่คงจะเป็นเรื่องที่นักธุรกิจหนุ่มจะต้องเจอ
โอ้จะบอกว่าปู่ยังหนุ่มอย่างนั้นเหรอขอบใจ
ไปเถอะ รีบตาม Fang ไปฉันอยากรู้ว่าทำไมออโตบอทถึงหมดสติเวลาเจอเขา
ไปกันเถอะฉันอยากรู้ว่าทำไมเขาซื้อคุกกี้ของแฮนนา
ผมไปก่อนนะครับเจอกันต๊อก
โชคดีนะหลาน
เอ๊ะเขาไปไหนแล้วอะ
นั่นเขาอยู่นั่น
ตามเขาไป
นี่เดี๋ยวก่อน
โอ้
เขาเข้าไปในซอยของคาวบอยพีทบันเดย์
ซอยของคาวบอยพีทมันเดย์ที่นี่มีอะไรเหรอ
นานมาแล้วถนนเส้นนี้เคยเป็นทางลัดไปโรงเรียนแต่เมื่อคาวบอยพีทมันเดย์ย้ายเข้าและพาแมวจรจัดคุ้มคลั่งมาด้วย <laughs> เราเลยไม่เดินผ่านที่นี่อีกเลย
อ๋อ ทำไมล่ะ
เฮ้ยนายนี่เพราะว่าคนที่เข้าไปน่าจะถูกแมวพวกนั้นไล่ตามไง
โธ่ถ้ามันวิ่งไล่เราก็แค่วิ่งหนีไปกันเถอะ
นี่ BoBoiBoy อย่า รอฉันด้วย
เขาไปทางไหนนะ
นี่
ฮะ
นั่นนายจะทำอะไรอ่ะ
หนีเราไม่พ้นหรอกตอบคำถามฉัน
นะ นาย ทำคุกกี้ตกหมดเลย
บอกฉันมาทำไมออโตบอทถึงหมดสติเวลาที่เจอนายอะฮะ
ใช่แล้วนายซื้อคุกกี้นั่นไปทำไมอะฮะ
ฮะแฮนนา คุกกี้ของแฮนนา
นั่น แมวคลั่งของคาวบอยพีทมันเดย์ อย่าขยับไปไหนเชียร์โบไปปะ
วิ่ง
วิ่ง
อย่า อย่าวิ่ง BoBoiBoy วิ่ง ไป BoBoiBoy จงเปลี่ยนเป็นอาหาร
ช่วยด้วย
วิ่งวิ่ง
1 ชั่วโมงต่อมา โอ้ยพระเจ้าเราหนีพ้นแล้ว
เรา กำลังจะสายแล้ว
เราหนีพ้นเหลืออีก30 วินาที
ไม่นะแฮนนา
อะไรของนายอ่ะ
นี่แฮนนาเป็นคนเฝ้าประตูถึงเราวิ่งไปตอนนี้เราก็จะถึงเวลาเรียนพอดี
งั้นก็ดีนะสินายมีปัญหาอะไรเหรอ
เฮ้ยนายไม่เข้าใจสำหรับแฮนนาตรงเวลาคือสายมาตรงเวลาไหมไม่สำคัญ
นายคิดจะล้อเล่นนะสิ
อ๋อนั่นแฮนนาเพื่อนของเราใจดีชอบให้อภัย
นี่ BoBoiBoy นายเห็นเส้นนั้นไหม
ฉันเห็น
แฮนนาจะยืนอยู่ตรงนั้นตลอด เส้นความต่างระหว่างความน่ารักน่าเอ็นดูและความดุร้ายเหมือนเสือ
ดุเหมือนเสือเหรอน่ารักน่าเอ็นดูนายพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย
เฮ้ย
แฮนนาก่อนเข้าโรงเรียนจะเป็นเด็กใจดีน่ารักน่าเอ็นดู แต่พอเดินผ่านเส้นนั้นเข้าไป เธอเริ่มดุร้าย ดุเหมือนเสือเธอจะกินนายได้เลย
โอ้เฮ้จะเป็นยังไงถ้าแฮนนาเดินเข้าๆออกๆโรงเรียนใน10 วินาทีอะ
<laughs> เธอต้องเวียนหัวแน่
<laughs> ต้องลองหน่อยแล้ว
เฮ้ยพวกนายพอได้แล้ว
อ๋
ฮะ
อแฮนนาดุเหมือนเสือใช่ไหมะฉันว่าเธอดูปกตินะ
แน่นอนเธอดูปกตินายยังไม่เคยแหกกฎของโรงเรียนนี่
อ่าฮะแล้วทำไมไม่ลองทำดูเล่า แหกกฎจนกว่านายจะโดนไล่ออกหลังจากโดนไล่ออกจากโรงเรียนก็จะมีแค่ฉันที่ยังอยู่แล้วฉันก็จะเป็นที่นิยมคนเดียวในโรงเรียน <laughs>
เดี๋ยว นายหยุดก่อนได้มะ
อะ
ฮะจริงๆแล้วนายมันเพี้ยน
นี่ Gopal ไม่มีทางอื่นที่เข้าได้เหรอ
ฮะ จริงสิเราเข้าทางประตูที่ใกล้กับห้องพักครูได้
งั้นไปเร็วยังพอมีเวลานะ โอ้ยถึงแล้ว
โอ้ยเรามาทันเพราะแฮนนาแท้ๆ
รีบเข้าห้องกันเดี๋ยวเช็คชื่อไม่ทันนะ
เอ๊ะนั่นอะไรอะ แฮนนา
ฮะนายไม่เคยเห็นนี่เหรอ
หัวหน้าห้องนักเรียนตัวอย่างหัวหน้าห้องสมุด หัวหน้าเนตรนารี หัวหน้าชมรมนวัตกรรมประธานชมรมเทควันโดผู้ตั้งชมรมคุมประพฤติ ผู้ตั้งชมรมบิสกิตเฮ้ย
นี่ นั่นยังไม่หมดนะ
โอ้โห เป็นหัวหน้าของหัวหน้าทุกชมรมและกีฬา โชคดีจังที่มีเธอเป็นเพื่อนนะ
โชคดีเหรอเธอเข้มงวดมากและชอบลงโทษทุกคนด้วย
ฮะนายแค่อิจฉาเท่านั้นน่ะ
นี่ นายคิดว่ามีรูปแฮนนาคนเดียวหรือไงอะฮะ มีฉันด้วย
ว้าว
ไหนไหนรูปนายอะ
นายแปะทับสินะ
ใช่ เป็นวิธีเดียวที่ฉันจะมีรูปบนนั้นนะ
โอ้อย่าเสียใจไปเลย Gopal เราต้องทำได้แน่ จะต้องมีรูปพวกเราบนบอร์ดนักเรียนดีเด่นให้ได้เลย
ฮะ จะต้องมีรูปของฉันติดอยู่บนนั้นอีกไม่นาน ฐานะผู้เป็นที่ชื่นชอบ
ก็ได้ นายก็ด้วย โอเค เราจะพยายามไปด้วยกัน รวมกลุ่มกันเอาชนะแฮนนา
พูดอีกทีสิ
ฮะ
คือเราเอาชนะ Fang เราจะเอาชนะ Fang
ฮะ
อืม
อ๋อเราไม่ถูกกันก็เลยเป็นคู่แข่งกันนะใช่ไหม
สุดยอดเลยใช่ไหม
ยินดีนี่อีกนี่
โอ้ย เจ็บนะ
น่าสงสัยแต่เอาเถอะฉันเชื่อพวกนาย
เฮ้ย
แต่ว่าพวกนายต้องถูกทำโทษอยู่ดี
ฮะหมายความว่ายังไงอ่ะ
นักเรียนห้ามเข้า
ฮะทำไมพวกนายถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ
แล้วเธอล่ะทำไมเธอมาที่นี่
เพราะพวกนายเข้ามาในนี้ไง
เหตุผลเข้าท่านี่
เป็นเพราะนายเราก็เลยต้องมาเก็บขยะเพราะเรื่องไม่เข้าท่า
ฉันผิดเหรอถ้านายยอมบอกฉันเราคงไม่ต้องเข้าเรียนสายหรอก
<laughs> ตอนนี้บ่าย 3 โมงแล้วโอ้ดูละครตอนบ่ายแง่แง่
จะไปดูเรื่องอีหยังเจอตัวแล้ว
ฮะ
เจอนี่ลูกตบทัพพีไฟฟ้า นี่เพี้ยเพี้ยปุ๊บปับเยอะ
โอ้ยเจ็บนะ
ระเบิดรังสีย่อส่วน เจ้านายเจ้านายครับ
อะไรแกยิงเจ้าพวกนั้นด้วยระเบิดรังสีย่อส่วนแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วครับเจ้านาย
<laughs> ดีมากโพลบทำดีมากแล้วBoBoiBoyเป็นยังไงตอนที่แกจัดการกับมันล่ะฮะ
เขาก็ตะโกนว่าโอ๊ยเจ็บนะ
โอ้แกตีมันแล้วมันพูดแค่ว่าโอ๊ยเจ็บนะงั้นเหรอ
ใช่เขาแข็งแกร่งนี่แน่พวกนี่
โอ๊ยเจ็บนะ
ระเบิดรังสีย่อส่วน เดี๋ยวโมไม่นะ
อะไรเกิดอะไรขึ้น
คือท่านสั่งให้ผมตีเขาก่อนแล้วค่อยยิงหรือยิงก่อนแล้วค่อยตี
ยิงก่อนแล้วค่อยตี
แพ้จริงด้วยผมยิงเขาก่อนแล้วค่อย
แก แกไม่ได้ทำตามแผนใช่ไหม
<laughs> ผมอาย
อายงั้นเหรอหน่อยเนี่ยฉันรู้อยู่แล้วว่าแกต้องทำพลาดแน่แน่โถ่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ้านายผมขอโทษเป็นความผิดพลาดทางเทคนิค
เฮ้ยนี่นะนี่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  หมายความว่าไงความผิดพลาดทางเทคนิคไปหาBoBoiBoyเดี๋ยวนี้ไปซะไม่งั้นโดน
เดี๋ยวนี้เลยครับเจ้านาย
เฮ้ยแล้วอย่ากลับมาจนกว่าจะทำสำเร็จ
ได้ครับผมจะไปเดี๋ยวนี้
เราจะทำยังไงกันดีอะเราถูกย่อส่วน
<laughs> เราสวยแล้วสวยแน่ๆ
อ๋อ